มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอน มรกต เซ็กซี่สตาร์พูดชัดสถานะกับหนูเชิญยิ้ม วอนให้เกียรติคนเสียชีวิตด้วย ฟ้องแน่มีเรื่องให้เดือด แอน มรกต อดีตเซ็กซี่สตาร์เปิดใจชัดๆนะคะ ถึงความสัมพันธ์สถานะของหนูเชิญยิ้ม สถานะที่ยังคงถูกพูดถึงและทำให้เสียหาย แอน มรกตมณีฉาย เซ็กซี่สตาร์เปิดใจ ยอมรับช่วงนี้มีเรื่องให้เดือดในโซเชียล ปกติไม่เล่นโซเชียล จะเล่นเล็กน้อยมาก เป็นคนไม่ค่อยไปส่องอะไร บังเอิญมีอยู่วันนึงเพื่อนเห็นภาพของแอนลงในสื่อโซเชียลแล้วก็แชร์มาให้ บอกให้แอนลองไปอ่านคอมเมนต์ดู พอเปิดอ่านคอมเมนต์เยอะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็บวก แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าแรงจริงๆสำหรับแอนมากๆ เราเองรู้สึกรับไม่ได้ เห็นครั้งแรกบอกตรงๆว่าขึ้นเลย คือโกรธโมโห แอนรู้สึกว่ามันเหยียดมาก เราคิดว่าการที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของแอน แอนรู้สึกว่าทำไมวิจารณ์แรงมากๆ เขาคอมเมนต์เรื่องแอนกับพี่หนูสมัยก่อน คอมเมนต์ต่างๆนานา บางทีแรงว่าแบบเมียเก่าตลก เมียเก่าของหนูเชิญยิ้มหรือว่าเสียของเสร็จหนูเชิญยิ้มไปแล้วประมาณนั้น ปรี๊ดมากเลยนะ เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองคนที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย ถ้าผู้หญิงจะเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากเชิงบวก แต่พอคอมเมนต์ผู้ชายบางคนก็ชมว่าเซ็กซี่ แต่บางคอมเมนต์ก็จะแบบว่าเมียตลกเสร็จหนูไปแล้วเสียดายของ มันมีความรู้สึกว่าเป็นการเหยียดมาก วิจารณ์เราแรงมาก จะบอกว่าวิจารณ์อะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ทำให้เราเสียหาย แบบนี้มันทำให้เราเสียหาย เพราะเรารู้สึกว่าคุณไม่ได้พูดความจริง และสิ่งที่คุณกำลังทำขณะนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของแอนด้วยและที่สำคัญคุณนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเขาควรจะทราบว่ามันผิดกฎหมายอยู่แล้ว และแอนก็คิดว่าแอนควรที่จะปกป้องตัวเองเช่นกัน สิ่งที่เขาคอมเมนต์มันไม่ให้เกียรติแอน แล้วก็ไม่ให้เกียรติตัวพี่หนูด้วย เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะมาชี้แจง แอนอยากให้เขาให้เกียรติคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย แอน มรกตอดีตเซ็กซี่สตาร์พูดชัดสถานะหนูเชิญยิ้ม วอนให้เกียรติคนเสียชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ